ค่ะสวัสดีค่ะมณิกามาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายทองสีเนาะค่ะ คุณยายทองสีนี่เพิ่นกะ เขาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ผี โบราณมาบอกเพิ่นเนาะค่ะ ผี มีหนวดมีเข้ามาบอกเพิ่นเนาะค่ะ5115เพิ่นกะเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มางวดนี้ฝันเห็นผีตัวเก่าเอาน้ำตักเอาน้ำมาให้เนาะค่ะ เป็นขันหนึ่งเนาะค่ะ มากับผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงก็ได้น้ำมาอีกขันหนึ่งก็มาให้คุณยายกินเนาะค่ะ ก็ว่ากินแน่น้ำเพิ่นบอกคุณยายเนาะค่ะกะ ความฝันของคุณยายสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายทองสีพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายทองศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีค่
จ้า
ะ สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีเนาะค่ะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม งวดบางหันคุณยายทองศรีเพิ่นก็ให้51ค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ มาถามข่าวคุณยายหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าคุณยายเพิ่นบ่ทันฝัน มามื้อนี้โชคดีค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็น ผู้ชายผู้เก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นสิฝันจั่งใดผู้ชายผู้นั้นสิมาจั่งใดกะให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณยายฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันว่าเห็นว่าเขามาเขาย่างมาแล้วเขาว่า ถือดามมาโอโจกหนึ่งถือโอแล้วนะบอกพ่อนั่น ถือโอมาเอายายกินน้ำเพิ่นว่า เอา แยกไปก็ไปจับโอน้ำปรุงไว้ อันนี้นั่นมาเอาไม่ยายกินน้ำฝันมันโจกก็มาปรุงไว้คือเก่าก็บ่กินของมัน
ค่ะ
ก็บ่กินน้ำมันบาน
ค่ะ
บ่กินน้ำมันก็ย่างไปก็บ่ถามมันว่าสิไปหยังเดี๋ยวนี้ก็บ่ว่า มันก็ย่าง ย่างคือมันมาสุเทียนั่นล่ะ
ค่ะ
ย่างกายเข้าไปมันก็เฮ็ดตาเสียงมึงอยู่ดอกทั้งเสียง
ค่ะ
คนนั่นน่ะ นุ่งผ้า ดำหมอนั่นผ้าหัวหูดดำหมอ
ผ้าตัวเก่าแม่นบ่
ผ้าทุกเก่า
คนก็คนผู้เก่า
เออฝันบ่นุ่งเสียมาบานเออหมอนี่หนวดลงมาอีหลีนี่
หนวดเคราคือเก่า
ค่ะ
อันทั้งหน้าผากนี่ก็เป็นยังไงมันคือจังลงมาอีก ยังจือหนามันได้อยู่
เพิ่นมาสองคนบ่คะคุณยายผู้หญิง
ค่ะ
บัก
กับผู้ชายบ่
เออมาผู้หญิงกับผู้ชายอันเด็กน้อยพวกเป็นสาวนี่ละผู้มาน้ำกลนมัน
อื
เอาไม่ใหญ่กินน้ำมันว่า
ม ค่ะ
เอาผู้ใดมาก็สิบอกกูสิกินแต่น้ำสิบ่ก็เลยว่ามันอยู่
ค่ะ
มันก็บ่เว้าก็บ่ถามมันว่าซุยไปหยังก็บ่ว่าจักอีหยังล่ะจังสิบ่ถามเขาล่ะก็บ่ฮู้คือกัน
คุณยายนี่ได้กินน้ำบ่บาด
บ่ กินเลย
ก็ว่างไปทาง
นั่งก็นั่งอยู่เรือนแม่นบ่
หังเอาอยู่หังมาปรุงไว้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าทางเพิ่นมาทางเก่าบ่
มาทางเก่านี่มาจังซี่ล่ะมันเวียนแล้วมันอยากไปเกิดแล้ว
แต่ว่าถ้ามาทางนี้แม่นเนาะ
นี่
ตามแต่
มันมายามใดก็มาทางนี้คือว่า
ตามตั้งแต่คุณยายฝันจำไว้ว่าถ้ามาทางนี้
ห้อง เอ้ยแม่นห้องอีสิงบ่จักเว้ย
อืม
คุณยายคิดว่าเพิ่นอยากไปเกิดแล้วแม่นบ่คะ
เออว่ามันสิอยากไปเกิดตัวจังแน่บอกดินคุณที่ล่ะกันไง ก็ว่าอยู่ดอก
ค่ะ
ทั้งปีเป็นห้องหยังก็คุณยาย
หวยอีสิงพุ่นแหละกันมัน
อืม
ค่ะ
แต่ว่าหั้งมาแต่ทาง
หวย อีกิน
รอบนี้มีผู้หญิงมานำ
เดี๋ยวนี้มีแม่หญิงมานำแม่หญิงพวกเป็นสาวน้อยๆ
ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังกันกับเพิ่นก็บ่รู้
บ่ฮู้จัก
บ่ได้ถาม
ก็บ่จักว่าบ่แม่นลูกแม่นหลานเฮาเด้
ผู้หญิงผู้นี้ก็บ่เคยรู้จัก
บ่
บ่เคยฝันเห็น
นี่เฮาก็มาเที่ยเดียวเท่านี้
โอ้ มารอบแรก
มาเที่ยเดียวอีนี่
มาว่างหั้นเพิ่นมาผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ
เออมาเที่ยก่อนมาผู้เดียวอยู่
เอาเงินมาให้
เงินมาให้นั่น
มารอบนี้เอาน้ำมาให้กิน
มาน้ำมาให้กินจังมันสิมา
ถือขันมาบ่คะ
ถือ ผู้พ่อนี่ก็ถือขันน้ำนั่นน่ะถือโอน้ำมาป้อนให้
ค่ะ
อีมาน้ำก้นมันมาได้โจกมาเอาโจกตักน้ำมาป้อนให้
ได้แก้วเนาะค่ะเนาะภาษาบ้านเราก็เอิ้นโจก
เออ เอออันนี้ล่ะนี่แก้วหูนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จักสิมันไผ
แก้วพลาสติกนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออ เอามาป้อนให้ก็เอาอยู่ของบ่กินของเขา
ค่ะ
ได้ส่องเบิ่งบ่ว่าเป็นน้ำหยัง
เออน้ำธรรมดาเฮาน้ำซื่อๆนี่ล่ะผู้พ่อนั่นก็ตักบ่เต็มโอได้เอามาให้กินนั่นก็ดี
ค่ะ
อืม
ผู้ลูกนี่ก็บ่เต็มคือกันเอามาผู้ละครึ่ง
ในความคิดของคุณยายนั่นเป็นพ่อลูกกัน
ค่ะ
บ่ก็บ่ฮู้จักก็ว่าพ่อเจ้าสิว่าพ่อลูกคือมันสิว่าอิหยังก็ฮอดบ่คิดใส่มันซ้ำก็บ่คิดว่า
อื ม
พากันไปหยังก็ยังบ่ว่าจังไดจังบ่ถามเขาก็งึดเจ้าของคือกัน
เขาเอามาให้ก็ถือเอานำ
ค่ะ
เออก็เอาอยู่ของบ่ถามว่าสิไป
เขา เอากระโปรงไว้
เออ
ค่ะ
โอ้สิบ่
มาเรือนคือเก่าบ่คะคุณยาย
เออ
คุณยายก็นั่งอยู่จั่งซี้นี่
มา อ๋อแม่ว่ามันแม่นั่งอยู่เดินจังซี่นั่งเดินนั่น มันมาจังซี่แม่เพิ่นนั่งอยู่จังซี่
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันมามันผันกายมาจังซี่บาด
เว้นมาจั่งซี้ว่าติ
เออมันเว้นแม่มานี่เอาน้ำให้มันก็ย่างมาเอา
ค่ะ ค่ะ
เอาย่างเอาน้ำมาให้แล้วก็เวียนออกหนี
เออก็เวียนทั้งเวียนกายเฮาไปสุเทียได้มายามใดจังไดจังมาแน่
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ว่า เอานี่น้ำเพิ่นว่าบ่
เออเอานี่น้ำกินในน้ำนี่เพิ่นว่า
อ๋อ บัดนี้ผู้หญิงก็มาบอกอีกเอานี่น้ำเพิ่นก็ว่าอีก
มันนะ เออ มานี่น้ำเพิ่นว่านี่โจกน้ำมันกินน้ำนี่
อ๋อ ค่ะ
ยายก็รับไว้อยู่เนาะหาบ่กิน
ก็เอาอยู่ทั้งเอาหนังบ่กินของเขานั่นนะ
ค่ะ
มันสิเวียนเอาไปแล้วบ่จังว่า
บ่แม่นดอกค่ะคุณยายเพิ่นก็สิมาให้โชคคือเก่าล่ะค่ะ
มาให้สู้
เพราะว่าเพิ่นเคยมาให้โชคเนาะค่ะเนาะ
ไอ้โซ่มันสิอยากไปเกิดเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
อยากไปเกิดก็บอกถือนี่สิบอกเป็นตูนี่สิล่ะ
เพิ่นอยากไปเกิด
เนาะ
สิว่าบอกแนวไผสิฮู้จักเอาเว้ย
งวดบางหันเพิ่นก็บอกเป็นความแปลเนาะคุณยายเนาะ
อย่าบอกจังซี่มันบ่ฮู้จักเด้หูบ่เกี่ยวตาบ่ทิพเด้
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณยายเนาะ ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขหรือตัวเลขที่คุณยายมักรอบนี้คุณยายสิว่าตัวใดคะ
โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะ ว่าบ่ได้คิดก็ไคแน่เว้ยเว้าเอาโลดก็ไคแน่
ได้แปลเนาะคุณยายเนาะ
เออสิว่าจั่งใดจั่งสิว่าเลขหยัง
แต่ว่า
ก็
มางวดนี้ก็เกี่ยวของกับคุณยายเนาะ
เลขพ่อลูก เลขพ่อลูกซั่นแหล้วก็แนว
ค่ะ
เอาจั่งซั้นคนกับคนอันนี้ก็กันอยู่
ตัวใดคุณยาย
เลขอันบ่
ค่ะ
ค่ะ
จักแล้วแม่ละว่า มาแนวนี้แม่ก็บ่รู้จัก แต่ว่าหานี่มันบ่อนอยู่ในใจอยู่ว่าหา
แต่ว่าคุณยายมักเลขห้า
เออ
อ๋อ
หาหยัง
มัก
ห้า
ล่ะคะ
หาอยู่
หยังค่ะ
หาก็จักสิว่าหาหยังมันละว่าหาหนึ่งไปจั่งซี้เดะอยู่นี่
ค่ะ
มักหา
คิดว่า
มัก 51ว่าเลขตัว
หนึ่ง
ว่า
เก่าสิมาอีกบ่คะคุณยาย
จักสิว่าจั่งใดมันหั้งมาจั่งซี้แหม
อืมค่ะ
คิดว่ามาจั่งซี้
มักหา
ซื้อ51ไป
ค่ะคุณยายตัวเลขที่คุณยายมักงวดนี้ คุณยายมักตัวใดคะ
โอ้ยแม่ก็บ่รู้จักเนาะก็มัก51 52มันแหล้ว
ค่ะ
21ก็11นี่ล่ะ
21กับ11เนาะค่ะเนาะ อายุคุณยายอายุเท่าใดล่ะคะ
74ปี
74
เออ ขาดมาแล้วล่ะ
ถ้ามักแรงกว่าหมู่นี่มักตัวใดคุณยาย
ห่วยแม่ละบ่จักตัวมักเว้ย จักสิว่าตัวใด ก็
ก็มักซ้ำๆกันบ่ค่ะ
มักส่ำๆกันเว้ย
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อ๋อค่ะ
วัน คุณยายก็ฝันส่ำนี้เลยบ่คะ
เออก็ฝันส่ำนี้
เขาเอามาให้เขาก็เวียนหนีเลยติ
<laughs> มันก็บ่เว้านำเราหั้นเดะ
ค่ะ
อืมค่ะ
มันบ่เว้านำเราเราก็บ่ได้เว้านำมันเด้ก็มัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นตั่ว
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็มาสองเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณยายเพิ่นก็ มีซ้ำนี้เนาะค่ะ ความฝันของคุณยายเนาะค่ะ
แม่น
ก็ขอบคุณคุณยายที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายทองสีเนาะค่ะ คุณยายทองสีนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายมีหนวดมีเคราผู้เก่าเนาะค่ะ ที่เคยมาบอกเลขคุณยายเนาะค่ะ แต่เที่ยวนี้เพิ่นก็มาอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เอาน้ำมาให้คุณยายกินเนาะค่ะ ตักน้ำมาให้คุณยายกินเนาะค่ะ เพิ่นก็มาสองคนกับผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงก็ตักน้ำมาให้คุณยายกินคือกันเนาะค่ะ กับตัวเลขของเพิ่นก็51 52 12 11 อายุของคุณยายก็74 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้มีโชคมีลาภไปกับความฝันคุณยายเนาะค่ะ ก็ให้เฮงๆ มันๆ ปังๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ กะ 16 พฤศจิกายน 2566 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ